ค่ะสวัสดีค่ะผู้ชมค่ะวันนี้พบไออีกแล้วนะคะวันนี้จะมารีวิวรถ All New Honda City 1.5 S กับออโต้ปี 2018 สีดำคันนี้เลยค่ะผู้ชมคะสำหรับชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบรถที่ออกแนวสปอร์ตหรูหรายกระดับนะคะคันนี้ตอบโจทย์ค่ะผู้ชมคะสำหรับคันนี้นะคะดีไซน์โอ้โหถือว่าทันสมัยมากๆเลยนะคะและได้รับความนิยมมากๆเลยนะผู้ชมคะสำหรับคันนี้ของเรานะคะ มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะโอ้โหถือว่าอเนกประสงค์มากเลยใช่ไหมคะผู้ชมคะได้พาไปดูภายในค่ะว่าสภาพภายในจะดีขนาดไหนคะต่อเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับภายในของ Honda City คันนี้นะคะ ภายในถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณผู้ชมราคานะคะราคาอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมราคานี้คุ้มมากเลยใช่ไหมคะสำหรับช่องทางไหนนะคะสนใจช่องทางได้ต่อด้านล่างคลิปนะคะสำหรับเต็นท์ของเรานะคะ มีการรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ และก่อนมอบรถนะคะ เราจะเช็คถ่ายของเหลวให้ฟรีนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจรีบมานะคะ เดี๋ยวไอ้ดูแลให้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะ